สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ thanaprom สี่สิบห้า แผ่บุญเป็นกุศล สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันที่ เก้า นอกจากนี้ยังใช้ทำนายหมายเลขสุดท้ายของบัตรประชาชนได้ด้วย โดยการทำนายหรือแนะนำมีทั้งข้อดีข้อเสียตามหลักโหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก ที่จะนับวันใหม่ในเวลา หกโมงเช้าคือพระอาทิตย์ขึ้น เรื่อยไปจนถึงตีห้าห้าสิบเก้านาทีที่จะนับเป็นวันเดียวกันครับ โหราศาสตร์หรือเลขศาสตร์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ การทำนายนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดรวมไปถึงลัคนาราศีเกิดของแต่ละท่าน ซึ่งอาจมีผลแตกต่างกันไปบ้าง คนที่เกิดวันที่ เก้า หมายเลขเก้าคือดาวพระเกตุ เป็นดาวคราสของดวงอาทิตย์ เป็นเลขแห่งความศักดิ์สิทธิ์ พลังลี้ลับที่พิสูจน์ไม่ได้ คนที่เกิดวันที่ เก้า เป็นคนมีความรู้สติปัญญาดี มีความเป็นนักปราชญ์เจ้าความคิด ชอบสอน ชอบแนะนำให้ความรู้แก่คนอื่น มีความเป็นครู มีคนนับถือมาก มีแนวความคิดค่อนข้างไปทางอนุรักษ์นิยม ในแบบแผนดีงามแบบเก่าที่เห็นว่าดีอยู่แล้ว เป็นคนมีความรู้หลากหลายด้าน มีความคิดฉับพลัน มีญาณสังหรณ์แม่นยำ เลื่อมใสศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสัมผัสที่หก สนใจในศาสตร์เร้นลับ ชอบสะสมของเก่า คนที่เกิดวันที่ เก้า มีความคิดอ่านและแสดงความคิดเห็นตรงไปตรงมา บางครั้งอาจก้าวร้าวมุทะลุบ้าง แต่โดยมากจะวางตัวเคร่งขรึมและสุภาพ เป็นคนที่ชอบคิดชอบทำอะไรแปลกใหม่ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ บุกเบิกสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ มีหลายครั้งที่ดูเหมือนจะมีความคิดขัดแย้งในตนเอง ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือทำง่ายๆ เวลาอยู่กับตัวเองคนเดียวเป็นอีกแบบหนึ่ง อยู่กับคนรักคนใกล้ชิดเป็นอีกแบบหนึ่ง และอยู่กับคนรอบตัวผู้ร่วมงานหรือสังคมภายนอกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง จัดว่าเป็นคนที่ซับซ้อน แต่ก็สามารถแยกแยะและจัดการทุกอย่างได้ดี และดาวเกตยังเป็นดาวที่มีความเชื่อว่าจะคุ้มครองชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุ รอดพ้นจากคุกตาราง ภัยร้ายทั้งหลาย และมีอายุยืนยาว เลขเก้าเป็นเลขที่ดี แต่หากเข้ารหัสชีวิตลัคนาราศีที่เสีย ก็จะส่งผลเสียต่อชะตาชีวิตได้เช่นกัน ให้ระลึกเสมอว่าต้องมีสติมีศีลธรรมนำปัญญาในการดำเนินชีวิตเสมอจะช่วยได้ครับ คนวันที่ เก้า เป็นคนที่ดวงชะตามีโอกาสจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่อาศัยไปทำงานต่างประเทศ หรือติดต่อธุรกิจการงานกับชาวต่างชาติบ่อยครั้ง รวมถึงมีโอกาสที่จะได้คู่ครองเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาครับ คนวันที่ เก้า ชอบทำตัวเป็นพ่อบ้านแม่บ้านคอยดูแลจัดการทุกอย่าง เอาจริงเอาจังกับชีวิต แต่หากผิดหวังก็จะเป็นคนที่ทำใจได้ ปลงได้และปล่อยวางได้ง่าย และมักจะมีแรงกำลังหนุนให้กลับมาสู้และยืนหยัดได้ใหม่บ่อยครั้ง เป็นคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว และชอบหาความสุขทางโลกตามแบบที่ตนเองชื่นชอบ หรือลุ่มหลงเป็นการส่วนตัว ถ้าชอบสิ่งไหนแล้วทุ่มเต็มที่ แต่ไม่ค่อยชอบหาความสุขหรือรื่นเริงสังสรรค์ปาร์ตี้กับคนจำนวนมาก จะพบปะกับคนหมู่มากก็ด้วยความจำเป็นเรื่องหน้าที่การงานเป็นส่วนมากครับ หลายคนที่เป็นเพื่อนกับคนที่เกิดวันที่เก้าอาจสังเกตได้ว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้จักกันคือการเข้าหากันด้วยเรื่องหน้าที่การงานหรือการเข้าหาเพื่อขอความรู้คำแนะนำปรึกษาในชีวิตหน้าที่การงานมากกว่าการเริ่มต้นจากการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ ด้านความรักของคนที่เกิดวันที่เก้า เป็นคนที่รักใครรักจริงรักแบบทุ่มเทถวายหัวก็มี บางคนที่มีช่วงเวลาหลงผิดนอกใจคนรัก แต่สุดท้ายมักเกิดการละอายแก่ใจตนเองกลับไปหาคนรักที่แท้จริงของตนเองดังเดิมขอแนะนำว่าถ้าเจอเนื้อคู่ที่ดีแล้วจะได้คิดนอกใจเพราะบางคนเขาอาจจะไม่รอคุณหรือให้อภัยคุณก็ได้ และปัญหาอีกอย่างของคนที่เกิดวันที่เก้าคือเป็นคนที่ทุ่มเทกับความรักมากจนบางคนเป็นคนขี้หึงขี้ระแวงในคนที่ตนเองรักก็มีแต่เป็นการหึงหวงที่โดยมากไม่แสดงอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรง แต่จะมีสัญญาณแสดงออกแบบเงียบๆว่ากำลังหึงกำลังระแวงอยู่และชอบที่จะปรับความเข้าใจอย่างมีเหตุผลคนที่เกิดวันที่เก้าทั้งชายหญิงที่ผิดหวังเรื่องความรักอย่างรุนแรงหลายครั้งหลายหนแล้วมักปลงได้ปล่อยวางได้หรือออกบวชเป็นพระเป็นแม่ชีก็มีเยอะครับ ด้านการคบหาสมาคมกับคนทั่วไปของคนที่เกิดวันที่เก้านั้นคนที่เกิดวันที่เก้ามีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีความชอบในแบบส่วนตัว แต่ก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเกิดปัญหาวุ่นวาย เป็นคนที่ค่อนข้างรู้กาลเทศะรู้ว่าคนนี้เวลานี้สถานที่นี้ควรวางตัวอย่างไรให้เหมาะสมกับตนเองและคนอื่นเป็นคนที่บู๊ก็ได้บุญก็ได้ต่างกันไปตามสถานการณ์ เป็นคนจิตใจดีไม่ชอบถือสาหาความทะเลาะเบาะแว้งหรือโกรธเกลียดใคร ไม่ชอบไปยุ่งเรื่องของคนอื่นไม่ชอบใช้วิธีการตอบโต้รุนแรง จะต่อว่าติเตียนใครก็ใช้เหตุผลและความถูกต้องชอบธรรมเป็นหลัก จบปัญหาด้วยสันติวิธีส่วนใครที่ถูกคนวันที่เก้าดุด่าหรือลงโทษแสดงว่าคนนั้นจะต้องเป็นคนที่อุปนิสัยเลวร้ายจริงๆคนวันที่เก้าเป็นคนที่เดาใจยากเข้าถึงได้ยากพอสมควรแต่ถึงอย่างไรคนวันที่เก้าก็เป็นคนที่แยกแยะอารมณ์ความรู้สึก หรือเรื่องส่วนตัวกับการเข้าสังคมหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานกับการรับผิดชอบหน้าที่การงานได้ดีไม่เอามาปะปนกันให้เสียงาน คนวันที่เก้าเป็นคนที่เมื่อถูกใครรังแก เอารัดเอาเปรียบกลั่นแกล้งใส่ร้ายหลอกลวงทำให้เสียเงินเสียงานเสียความรู้สึกหรือโกรธเกลียดจะเป็นคนที่ให้อภัยคนอื่นได้ให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่ก็จะได้มาเจอกันอีกคือให้อภัยแล้วต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งเกี่ยวใกล้ชิดผูกพันกันอีกถ้าได้เจอกันอีกก็จะไม่ทักทาย จะทำเฉยเมยเหมือนคนไม่รู้จักกันได้ครับเป็นคนเจ็บแล้วจำและไม่ชอบตอบโต้ทำร้ายใครให้หายแค้นครับ คนวันที่เก้าหลายคนเป็นคนที่นึกถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวก่อนตนเองเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อครอบครัวคนรักคนใกล้ชิดทำเพื่อสิ่งที่ตนเองรักและศรัทธาทำเพื่อสังคมบ้านเมืองเพื่อประเทศชาติก่อนที่จะนึกถึงหรือทำเพื่อตนเอง จะต้องต่อสู้ลำบากอดทนเท่าไหร่ก็ยอมจึงส่งผลให้คุณเป็นที่รักนับถือของคนทั่วไป และคุณจะได้รับความช่วยเหลือตอบแทนย้อนกลับสู่ตัวคุณเองด้วยครับ คนที่เกิดวันที่เก้าเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยความรู้สึก ความทุกข์กายทุกข์ใจ เหนื่อยกายเหนื่อยใจ หรืออุปสรรคปัญหาส่วนตัวให้คนอื่นฟัง หรือรับรู้ จะเปิดเผยกับคนที่รัก คนที่สนิทใกล้ชิดจริงๆ ถ้าหากคนไหนที่คนเกิดวันที่เก้าเปิดเผยความรู้สึกในใจ ความทุกข์ใจปัญหาต่างๆให้ฟังให้รับรู้ ก็ให้คนผู้นั้นรู้ไว้เลยว่า คุณเป็นคนที่มีค่า มีความหมาย เป็นคนที่คนวันที่เก้ารักและเชื่อใจไว้ใจที่สุดครับ ถึงตรงนี้อาจารย์อยากจะขอเตือนและแนะนำ ให้ระวังว่าเป็นคนดีมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องญาติมิตร ผู้ร่วมงานจนเกินไปนั้น หลายครั้งคุณมักเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตนเอง ที่ต้องช่วยเหลือ บางครั้งจะแบกรับมากเกินไปจนตนเองเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ เสียสุขภาพจิต มิหนำซ้ำบางคนเสียทรัพย์สินเงินทองช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนก็มี ยังไงก็ให้มีสติ ให้ลดเบาๆลงบ้างในการช่วยเหลือคนอื่นรอบตัว เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้มีเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายบ้างครับ ด้านการเงินของคนที่เกิดวันที่เก้าถือว่าเป็นคนมีดวงการเงินดี มีโชคลาภดี แต่มักจะหมดเงินใช้จ่ายไปกับสิ่งที่รักที่ชอบ หรือช่วยเหลือครอบครัวคนรักแบบเกินตัว หรือลืมตัวไปบ้าง เป็นคนที่พร้อมจ่ายไปกับสิ่งของที่ให้คุณค่าทางจิตใจต่อตนเองล้วนๆ ไม่ได้ตามแฟชั่นตามเทรนด์หรือความนิยม ถ้าชอบแพงเท่าไหร่ก็พร้อมจ่ายถึงไหนถึงกัน แต่ก็มีคนวันที่เก้าหลายคนที่วางแผนและบริหารจัดการการเงินได้ดี คนประเภทนี้จะร่ำรวยมีความมั่นคงในชีวิตมาก คนวันที่เก้าเป็นคนที่มีบุญเก่าหนุนดี ทำให้มีดวงชะตาที่ดี งานดี เงินดี มีความสำเร็จสูง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ โชคดี ดวงดี มีโชคลาภบ่อยๆ จึงอาจเป็นคนประเภทที่นิ่งนอนใจกับความโชคดี และหลงเหลิงกับทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จที่ได้มา ใช้ชีวิตแบบฟุ้งเฟ้อหลงระเริงได้ หมายเลขเก้ามีข้อดีเยอะ แต่ก็มีข้อเสียอยู่บ้างพอสมควร คนที่เกิดวันที่เก้าบางคนจึงมักไม่เห็นคุณค่าของโชค หรือทรัพย์สินที่ได้มาโดยง่าย ได้มาใช้ไปถลุงไป คิดว่าหมดแล้วเดี๋ยวก็โชคดีได้มาใหม่ แต่ให้ระวังด้วย เพราะคนวันที่เก้าดวงจะดี พุ่งสูงได้ไม่นาน ก็จะค่อยๆดิ่งลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ แล้วก็ตกลงมาอีก เป็นคนดวงขึ้นขึ้นลงลง ดวงดีก็ดีได้ไม่สุดไม่นาน แต่พอตกต่ำก็จะตกต่ำได้ไม่นาน ก็จะมีโชคดีขึ้นมาอีก จึงทำให้เป็นคนประมาทเลินเล่อ เหลิงดีใจคิดว่าเดี๋ยวก็โชคดีได้มาใหม่ เดี๋ยวก็โชคดีมีคนช่วย คนวันที่เก้าครับ อาจารย์อยากจะบอกว่าดวงชะตาของคุณโดยพื้นฐาน สติปัญญาดี การศึกษาสูง ฐานะการเงินทางครอบครัวดี การช่วยเหลืออุปถัมภ์จากคนรอบตัวดี โอกาสจะประสบความสำเร็จทางการเงินการงานมีสูง แต่สิ่งสำคัญที่ขาดไปในหลายคนที่เกิดวันที่เก้าคืออะไรรู้ไหมครับ คือสติครับ คนที่เกิดวันที่เก้าที่ขาดสติไม่รู้จักสร้างบุญสร้างกุศลจะรักษาดวงชะตาที่ดีไว้ไม่ตลอดรอดฝั่งชีวิตจะขาดความมั่นคงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงฟุ้งเฟ้อหลงระเริงไม่รู้จักคิดที่จะรักษาทรัพย์สินเงินทองตำแหน่งหน้าที่การงานความเจริญรุ่งเรืองให้มั่นคงยาวนานส่วนคนวันที่เก้าที่มีสติมันสร้างบุญสร้างกุศลทำความดีไม่ฟุ้งเฟ้อหลงระเริง จะมีความมั่นคงโชคดีร่ำรวย ตำแหน่งหน้าที่การงานประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองยาวนาน เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็ยิ่งต้องมีสติ มันสร้างบุญบำเพ็ญกุศลทำสิ่งดีๆสร้างความมั่นคงให้แก่ตนเอง ก็จะมีคนรักมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองตลอดไปแต่ถ้าขาดสติไม่ทำบุญไม่สร้างกุศลคุณงามความดีอะไรไว้ ไม่รู้จักวางแผนชีวิตให้มั่นคงทรัพย์สมบัติก็ไม่เก็บรักษาเอาแต่หลงระเริงกับโลกียวิสัยทำผิดหลงผิด เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะละทิ้งไม่คุ้มครองแก่ตัวคุณ คนรอบตัวดีๆที่เคยช่วยเหลือเคยนับถือคุณ ก็จะทิ้งคุณไม่ช่วยเหลือคุณอีกต่อไป เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าชะตาคนเราจะดีไม่ใช่ว่าจะรอแต่ดวงดาวเทพยดาสวรรค์ชั้นฟ้าลิขิตให้แต่ตัวเราเองนั่นแหละครับต้องลิขิตชีวิตของตัวเราเองด้วยมีพื้นฐานง่ายๆครับคืออย่าหลงผิดอย่าประมาท ต้องมีศีลทำความดีนำทางชีวิตอย่างมีสติเรียกว่าสติมาปัญญาเกิดครับและสตินี้ก็ให้มีอยู่กับตัวเองให้นานๆเพราะหลายคนวันที่เก้าสติมาได้ไม่นานมาทางบุญสร้างบุญบารมีจนชีวิตดีขึ้นได้ไม่นาน ก็จะกลับไปหลงระเริงโลกีตกต่ำได้อีกชีวิตก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ไม่มีความมั่นคงเลยเป็นพวกชอบสุขนิยมชอบหาความสุขทางโลกมาปรนเปรอชีวิต อาจารย์ขอแนะนำว่าควรรู้จักฝึกสมาธิให้จิตนิ่งดึงตัวเองให้มีสติให้ดีคิดดีทำดี ควบคุมอารมณ์ไม่ให้ลุ่มหลงมัวเมาตามอำนาจของกิเลสเกินไปมีสติปัญญาเหนือกิเลสไม่ตกเป็นทาสของกิเลสชีวิตของคนวันที่เก้าจะประสบความสำเร็จโชคดีร่ำรวยมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองยาวนานครับ คนที่เกิดวันที่เก้าที่มีสติสร้างบุญบารมีที่ขึ้นไปได้สูงถึงจุดสูงสุดมีคนนับถือมากมายก็มีอยู่เยอะครับ แต่คนวันที่เก้าที่ขาดสติหลงผิดทำชั่วจนชีวิตตกต่ำ ไร้คนรักไร้คนนับถือก็มีอยู่เยอะเช่นกันครับแต่ถึงอย่างไรหมายเลขเก้าคือดาวพระเกตุเป็นหมายเลขศักดิ์สิทธิ์แห่งคุณงามความดีไม่ว่าชะตาของคุณจะตกต่ำขนาดไหน ดาวพระเกตุจะคอยดึงหรือหาโอกาสดึงคุณให้กลับคืนสู่คุณงามความดีเสมอจะเร็วหรือจะช้าจะมั่นคงยาวนานหรือไม่ขึ้นอยู่กับการมีสติหรือขาดสติของคนวันที่เก้าเองด้วยครับ ด้านอาชีพการงานคนวันที่เก้านั้นเป็นคนมีจินตนาการสูงเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้จินตนาการเป็นนักเขียนนักแต่งเพลงนักแสดง ผู้กำกับภาพยนตร์งานศิลปะบันเทิงครีเอทีฟนักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์นักพูดนักคิดนักบริหารงานสังคมสงเคราะห์แพทย์พยาบาลครูอาจารย์นักพัฒนาองค์กรหรือบุคลากรข้าราชการ นักวางแผนพัฒนา งานที่ปรึกษา นักโหราศาสตร์หรือหมอดูเป็นต้นครับ ทางด้านสุขภาพของคนวันที่เก้าให้ระวังสุขภาพส่วนหัว โรคไมเกรน โรคเกี่ยวกับระบบสมอง ปัญหาสุขภาพหู สายตา โรคระบบประสาทตั้งแต่เอวขึ้นไปจนถึงศีรษะ ผู้หญิงให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับมดลูก ระบบตั้งครรภ์เป็นต้นครับ คนวันที่เก้าที่พัฒนาตัวให้ไปในด้านที่ดี หรือมีรหัสชีวิตที่ดี จะเป็นคนมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ขยันทุ่มเทในสิ่งที่รักและศรัทธา ชอบให้ความรู้คำแนะนำปรึกษา มีน้ำใจเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้มีคนรักให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์และยอมรับนับถือมาก ปรับตัวเข้าได้กับทุกคนทุกชาติทุกภาษา มีความสามารถหลายด้าน เป็นคนมีศีลธรรม มีสติไตร่ตรองทุกอย่างด้วยสติปัญญาอย่างมีเหตุผล เมื่อล้มเหลวแล้วไม่ถอดใจหรือท้อถอยง่ายๆ จะมีแรงพลังผลักดันให้ลุกขึ้นมาใหม่จนประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้เสมอ และเมื่อมีความสำเร็จแล้วจะรักษาความสำเร็จนั้นไว้ และสร้างความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปได้ด้วยครับ ส่วนคนวันที่เก้าที่ชะตาเข้ารหัสชีวิตลัคนาราศีที่เสีย และไม่พัฒนาตนเองไปในด้านที่ดี ไร้ศีลธรรม หลงโลกีไม่สร้างบุญบารมีคุณความดีให้แก่ตนเองและผู้อื่น จะมีชะตาชีวิตที่ล้มเหลว ตกต่ำซ้ำซาก ไร้คนช่วยเหลือไร้คนนับถือ หมดสิ้นเกียรติยศศักดิ์ศรี ลุ่มหลงโลกีกิเลสตัณหาจนโงหัวไม่ขึ้น เป็นคนหุนหันพลันแล่น ขาดระเบียบแบบแผนในชีวิต มีความขัดแย้งในตนเองรุนแรง เก็บกดถึงขั้นเป็นโรคจิตโรคประสาทได้ เมื่อไม่มีพลังบุญบารมีแล้วพลังจิตก็อ่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่คุ้มครอง จะถูกคนร้ายคนชั่วได้ช่องเข้ามาชักนำ นำพาให้ชีวิตพบแต่ความเลวร้าย ภูตผีวิญญาณร้ายก็ได้ช่องเข้าจู่โจมธาตุขันธ์วิญญาณของคนที่เกิดวันที่เก้าได้ ชีวิตจะพบแต่ความวิบัติเลวร้ายครับ รู้อย่างนี้แล้วให้รีบหมั่นทำบุญทำกุศลสร้างสมบุญบารมีคุณความดีให้มากๆ ให้ตั้งสติให้เกิดปัญญา มีศีลธรรมนำทางชีวิต จะพลิกชะตาจากร้ายเป็นดีได้ครับ ทางด้านการทำบุญกุศลเสริมบุญบารมี เสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันที่เก้า ในเบื้องต้นควรเริ่มที่จิตใจของตนเองก่อน โดยให้อยู่ในศีลธรรมที่ดี ควรฝึกสมาธิภาวนา สงบจิตใจ สงบอารมณ์ สงบกิเลส มีคุณพระศรีรัตนตรัยนำทางแห่งสติปัญญานำพาชีวิตให้สว่าง เจริญรุ่งเรือง มีความสงบสุขยาวนาน นอกจากนี้ควรทำบุญทำกุศลอุทิศให้แก่เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรสักการะบูชา เช่น พระสุริยเทพ พระเกศ พระพิฆเนศ พระนารายณ์ พระพรหม พญานาคที่ทรงบุญบารมี พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม พระลักษมี เทพไฉสิงเอี้ย เง็กเซียนฮ่องเต้ เสด็จพ่อรอเก้าพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระครูบาอาจารย์ผู้เป็นอริยะทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองในจังหวัดที่ตนเองเกิดหรืออยู่อาศัย หรือทำงานอยู่เป็นต้นครับ นอกจากนี้ก็ควรทำบุญอุทิศให้แก่บิดามารดาบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วยครับ เทพเจ้านั้นก็เลือกในสายที่ตนเองนับถือศรัทธา บุญที่ทำอุทิศก็ไม่ต้องทำซะทุกอย่าง เลือกทำที่เหมาะสมแก่โอกาสและฐานะอัตภาพของตนเอง จะมากหรือน้อยก็ล้วนเป็นบุญบารมีทั้งนั้นครับ เช่น บุญสังฆทานถวายพระสงฆ์ ถวายเทียน ถวายหลอดไฟ หรือสิ่งที่ให้แสงสว่าง สมทบทุนร่วมสร้างวัดวาอารามโบสถ์วิหาร เททองหล่อพระ ร่วมสร้างสาธารณูปโภค สิ่งอันเป็นสาธารณประโยชน์ทั้งหลาย ให้คำปรึกษาเป็นทาน ให้ความรู้เป็นวิทยาทาน ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ทางสังคม ช่วยเหลือผู้พิการทางร่างกาย ทางสมอง ทางสติปัญญา ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ตกทุกข์ได้ยากทั้งหลายเป็นต้นครับ เมื่อทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์แล้ว ชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันที่เก้าจะประสบแต่โชคดี มีโชคลาภร่ำรวย ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ทั้งด้านการเงิน การงาน ความรัก ครอบครัว คนรอบตัวให้ความรักและนับถือช่วยเหลือด้วยดี มีความสงบสุขร่มเย็นตลอดไปครับ ส่วนคนที่เกิดวันที่เก้าท่านใดต้องการแก้เคล็ดเสริมดวงทางเลขศาสตร์ เลขที่ส่งผลดีต่อคนที่เกิดวันที่เก้าหรือเลขเก้าที่สุดคือเลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า เลขแปด เลขเก้า จะหาเบอร์โทรหรือหมายเลขมงคลต่างๆเพื่อการต่างๆ ก็ควรเป็นเลข หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สองเก้าเก้าสอง ห้าเก้าเก้าห้า แปดเก้าเก้าแปด เก้าเก้า นอกจากนี้ก็ควรมีเลขที่เป็นมงคลต่างๆร่วมอยู่บ้าง เช่น หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง สองสี่ สี่สอง สี่ห้า ห้าสี่ หกห้า ห้าหก เป็นต้น หรือคุณจะเขียนหรือทำหมายเลขที่ชอบในจำนวนเหล่านี้ หรือหมายเลขมงคลตัวอื่นที่ชอบพกติดตัว ติดกระเป๋าอะไรที่ใช้เป็นประจำ เพื่อเป็นมงคลก็ทำได้ครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกท่านได้รู้เกี่ยวกับเลขศาสตร์ประจำวันเกิด เมื่อรู้แล้ว ต่อไปเลขศาสตร์ดวงดาวจะไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่องมงายไร้เหตุผล หรือเป็นสิ่งลิขิตชะตาชีวิตคุณแต่ฝ่ายเดียว แต่คุณจะได้รู้ข้อดีข้อเสีย รู้จักระมัดระวังตัว และย้ำเตือนให้ดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบและมีสติ ปรับปรุงแก้ไขกำหนดชะตาชีวิตของตัวคุณเอง อย่างมีเป้าหมายไปในทางที่ดีได้ จะเห็นว่าในที่สุดแล้ว ชะตาจะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ ที่คุณเป็นผู้กำหนดด้วยนั่นเอง ฉะนั้นขอให้ทุกท่านหมั่นสร้างกุศลผลบุญคุณงามความดีกันไว้ให้มากๆจะดีที่สุดครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยมีความสุขความเจริญทุกท่านครับ